สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า อีแม่กำลังผักอันเอ็นพี่น้อง แม่
โอ้ยมือก็ซอยหมกหุ่งนำสบายดีพี่น้อง
ผักเอ็นให้เอื้อยมิงไอ้กุ้งเพิ่นจามพี่น้องจามตอนแลง
ผักแล้วก็เฮ็ดเอือบให้ลูก ตอนแรกจะ
อืม
บ่าวกุ้งมัน เฮ็ดอยู่นอกพู้นแหละ เสียบอย่างแล้วแล้วเพิ่นออกไปจามเอง เฮ็ดแล้วเด้เช้านี้อันนี้ก็พักเผื่อไว้หมดแล้วก็เฮ็ดใหม่
อันนี้ก็ ไอ้กุ้งไปซื้อตอนอันเที่ยงนี่แหละพี่น้อง
ซื้อตอนเที่ยงอีกห้าโลนะ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
ซื้อตื้มมื้อวานนี้ก็ซื้อ
โอ้โหพี่น้องมีแต่ซีน
ซื้อมาแล้วมื้อเช้านี้พี่น้อง
ซีนเหลืองเอ้ออยู่พูมันมาโอ้เป็นตาแซ่บอะไร จามคักเนาะ
สตอนเพิ่นตำบักหุ่งพี่น้อง สตอน
สบายดีพี่น้องมาได้ตำหงยามแรง
เพิ่นตำบักหุ่งพี่น้อง
จามเลยแหละ
ใส่มะกอก
ตามแซ่บเด้อ
เออตอนเป็นคนตำให้กิน
มือนางตอนแซ่บอยู่แล้ว
ส่วนไอ้กั้งเพิ่นอันไปนาเด้อพี่น้องเอาน้ำเข้านามื้อนี้
ไอโมสิมาแล้วบ่เนาะ ไปถือเข่าไปสั่นได้หัน
เอาหมักหุ่งลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ตำแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อกินตำบักหุ่งนำกัน แล้วก็ไปตอนเพิ่นซื้อจามซอยไอ้กุ้งสิบไม้ <laughs> จามหัวใจกับไส้หมู มาเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินตำยำแรงมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ตอนบ่ายสอง
<laughs> ตอนบ่าย <laughs> ผักเอ็นยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกินก่อนอยากเลย ปลากุ้งก็เมียเพิ่นจามอยู่นอกพุ่นแหละ
คือการ ตอนเบากุ้ง เปิดห้านใหม่
อุดหนุนซอยเด้อพี่น้อง เออเนาะ กั้งยังบ่มาเนาะ แต่น้ำยังบ่เต็มหน้า
ส่วนนี้พอไปอัน ไปดงพี่น้อง
เรียกไปเรียกมันเนาะ เรียกสามคนเลยไม่ได้กิน <laughs> เมื่อเช้าๆไปแล้ว เสียบจามแล้วแล้ว พักไหม รถก็ไล่น้ำเสาเนี่ย
ในน้ำปู
คิดเหลือเราตอน
มา
เห็นปูมาว่านี่แลนในรถเลย ดีใจเต้นเรื่อง นอนไม่ค่อยคืนเนี่ย นอนนอนนั่งเนาะ ตุ้มผมหันมันอยู่ทางกลาง หัวมันได้แต่กระโต คนหมักห้อนนะ นั่งกับหัวขึ้นมา
บ่มันคืนฮอนอีหลี
มันนุ่งเสื้อกันหนาวในนอน
ฮอนบ่นาง
หัวขึ้นมาเสื้อกันหนาวบนพอเห็นวีอยู่แต่บนนอนตั้งตีนบนนอนนี่
ก็มันฮอนเนาะ
หมดมัน เด็กผัดหอนอะตอนนั้น
อืม
ไงอนนยันออกมาจากสุกตีนมาจากอย่าง
หาย สองโมงคุณเหมือ
มันหมักห้อน
เพียบ่ขมเนาะ บ่ขม
ขม
พอดีแซ่บ
ขมขนาด หมอนี่แสดงว่ากินยาลาย
เบอร์กินฮอตยา
ผ้าทลายโจร แซ่บเด้อ แจ่วเขาได้เห็นทางจางปะ
ก็เลยบอกมักเกียวเพียแต่ก็มักเนาะนาง
ก็จะใส่หวานเลย อืม
มึงมักบ่
เออ เออมาแจ่วขม
มักแจ่วหวาน
มาแจ่วสมหวานปะ แซ่บเด้อ ฝีมือสตอน บ่พลาดจะเทื่อดอกพี่น้อง อืมมือปืนก่อน
มีไหมมาใส่ เวลาเขายำกินแห้งดังเครื่องก็แต่ใส่ เนาะ
กุ้ง
อืม
กุ้งกินมานะ จับจับจับ
เอา <laughs>
เอากุ้ง ยำกินแบบนั้น อืมแซ่บเด้อ พอดีกินเนาะ
เอ็มจีนะทั้งหลาย
เรียกกระหมักมากอกไหน แม่คือจะมาใส่ตัวเป็นหน่วยๆนี่หลายๆมันบอก <laughs> หมักมะกอกอืมมะกอกเอาเป็นหน่วยหลายๆ ตัวนี้แหละว่าตัวนี้ตัวเป็นหน่วยหลายๆนี่ ใช้หลายๆมัน เวียดกับหมักมะกอก
เนี่ย
อืม นี่ปืนถอดตอม
หึ นะ <laughs>
แองกี้
น้องถึงใกล้
ซื้อคือซื้อร้านไป <laughs> ลูกอีหมวยชอบแองกี้ ของน้องหมวยเพิ่น
มันได้คุณตาม
มามา
เริ่มไหม
เสียงรถดังแล้วเจ้าสอกดิน ขายเครื่องก่อสร้าง
ดาวของเงินลำพันห้าของ เนาะ
หืม ประกอบกับพลังไปเศร้า กอกทุกหลายเลยเนี่ย
อืมเริ่มแล้ว
กอกอยู่หน้าเวียนทุก อืม
อิ่มแล้วกินขนมต่อพี่น้อง
<laughs> มืดแล้วตำ
ข้าวผัดร้านเลยฮะ
ต่ำละเมิดแล้ว
พวกไอ้ร้านร้านบุกินกัน
ขนมเออมิงเอามาให้พี่น้อง
ยาต่อ
ต้องให้กินของทอดหลายบดีเด้อ แม่แม่เด้อ
กินวันเนาะ
พวกหาพัน
กินข้าวอิ่มมันก็จะไปพักเอ็นต่อแล้วพี่น้องยังบ่แล้ว อืมกิน
พอละ
ตอนก็พัดได้กินนะกว่าอยากเลย
พยาน
อิ่มแล้วพี่น้อง
เวลากินมันหลายเป็นย่าน
แห่งเอด
เป็นโรคยัง
หลดอ้วน
ที่บอกกินแต่เบิร์ดนี่
จะเป็นโรคสลัดแตน
น้ำพี่น้องไกคลิปนี้กา ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากซองน้องคอนสวรรค์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ไปแล้วเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว
ฝากลูกสาวด้วยพี่น้องเด้อช่องน้องพรสวรรค์เจสาว
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี